สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับช่องครูก็อตครูบีนะคะ สำหรับวันนี้มีอะไรจะมาทำเอ่ยแดนนี่เราจะมา DIY เสื้อเก่า ซึ่งครูบีก็ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวครูบีใหญ่บิ๊กบึ้มขึ้น แล้วก็เสื้อมันก็ต้องหดลงหดลงไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ แล้วช่วงนี้โลกก็ร้อนขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเขาก็เริ่มรณรงค์แล้วนะคะ รณรงค์เรื่องอะไรเอ่ยก็คือเข้าเซเว่นก็งดใช้ถุง ห้างใหญ่ๆดังๆเขาก็เริ่มไม่แจกถุงให้เราแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อถุงเพิ่มนะคะ เราจะเอาเสื้อเก่าๆของเรานี่แหละมา DIY เป็นกระเป๋าผ้านั่นเอง นี่จะเป็นกระเป๋าผ้าของครูก็อตนะคะ เนี่ยดูน่ารักมากอุงอุงแมวน้ำนะคะ แล้วในนี้ใส่อะไรได้บ้างโอ้โห เยอะมาก เอาออกมาทีละชิ้นละกัน เชิบซ่อนขนมไว้เต็มเลยแดน ไปก็จะเป็นหนังสืออาจจะเอาใส่ไปโรงเรียนได้นะคะ อันนี้ น่ารักมากเนี่ย สามารถทำขายได้เลยนะเนี่ย ง่ายๆเลย แล้ววันนี้บีก็จะมาสอนทำ กระเป๋าผ้าลดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ นี่ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็จะมีเสื้อเก่าๆ1ตัวเอามา1ตัวก็พอนะ หรือว่าจะทำหลายๆตัวก็ได้ 2 ก็คือกรรไกร และ 3 ไม้บรรทัดนะคะ 4 ก็เป็นปากกา แค่นี้เอง 4 อย่างเรามาดูกันว่าจะได้ถุงผ้ากันไหม มาเริ่มกันเลยไหม มาเริ่มแรกนะคะ เราจะตัด เนี่ยตรงชายของมันเนี่ย เราจะวัดก่อน ให้มันเป็นแบบนี้นะ วัดขึ้นมาเสร็จเราก็จะตัดเป็นฝอยๆฝอยๆนะคะ เอาประมาณดีกว่า อันนี้ กะเอาเลยละกัน ประมาณนี้ละกัน ลายดอกเลย ต้องเท่ที่สุดแน่นอน เสร็จแล้วครูบีก็จะ วัดนี้เลย ขีดก่อน ชืบใช้ปากกาธรรมดานี่แหละขีด นี่เห็นเป็นรอย แล้ว ขีดเลย ชืบ ชืบ อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยและขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไป ขอกลับด้านนิดนึงนะ คุณบิมไม่ถนัด เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดเป็นเส้นเล็กๆ บางๆ บางๆ ตามแนวยาวนี้เลย ตัดจนถึงสุดนี่เลยนะคะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวคุณบีตัดให้ดูอันแรกเนาะ ชึบชึบชึบ โอ้โห กรรไกรครูบี หนึ่งเส้น นี่เส้นใหญ่เส้นเล็กเราก็ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ครูบีว่าเส้นเล็กๆน่ารักสวยดี เวลามัดเนาะ เส้นที่สี่ไป ค่ะ ตอนนี้ครูบีก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากนะคะ นี่เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมัดเนาะ <coughs> ไป ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดตรงแขนนี่ออกทั้งสองแขนเลย ทั้งสองข้างเลยนะคะ มากรรไกร ตัดตามแนวนี้เลยนะคะ เส้นแขนนี่เลย ชึบ ใครจะวาดก่อนก็ได้หรือล่างก่อนตัดก็ได้นะคะ แต่ครูบีนี่ ตัดไปเลยกะเอา ชึบชึบชึบ ได้แล้ว หนึ่งแขน โอ้โห จากเสื้อ กลายมาเป็น นี่น่ารักมาก อ่ะ อีกแขนหนึ่งไป ชึบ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  อ๋อ <laughs> นี่ไงเป็นเสื้อแขนกุดอุ้ยที่จริงก็ใส่ได้เลยนะเนี่ยน่ารักอยู่นะ ต่อไปเราจะทำถุงผ้าละเริ่มมีที่หิ้วแล้วนะคะคราวนี้จะเห็นเป็นคอปกแบบนี้ใช่ไหมเราจะตัดเลาะแบบนี้เลยให้มันเป็นที่หิ้วนะคะ บีกะเลยนะ ตัดรอบนี้เลย ชึบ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  ฝั่งนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวตรงกลาง นี่เรียบร้อยแล้ว เป็นสกาวนั่นเองแต่ว <laughs> สวยไหม ลายดอกด้วยน่ารักมากนะคะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเราจะทำเป็นถุงใช่ไหมเราก็เลยมามัดตรงปลายตรงเนี้ยให้มันติดกันนะคะเมื่อติดกันแล้วเราก็จะได้ถุงผ้า DIY ที่สวยที่สุดในโลกเลยค่ะมาเลยมัดเลย ในการมัดนี้เราจะมัด2ครั้งนะคะคือปิดเงื่อนตายเลยเนาะ มัดไปเลย2รอบ ชึบ ได้แหละ มัดให้หมดเลย2รอบเอาแน่นๆเลยนะคะ แล้วเวลาใส่ของมันจะได้ไม่ตกเนาะ ไปมัดธรรมดานี่แหละ ชึบ รอบหนึ่งชึบ ทำจนถึงปลายสุดท้ายเลยนะคะเส้นสุดท้ายเลย เอาแน่นๆเลย ชึบ แต่ ตอนนี้ถุงผ้า DIY จากเสื้อเก่าๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ สวยมากเลยนะคะ สามารถใส่ของได้จริงไหม มาลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะใส่ของได้จริงไหม อันนี้จะเป็นหูหิ้วของมันนะคะ โอ้โหลายคือแบบ สวยสุดอะ ค่ะ เราจะใส่ขนมดูนะคะว่าใส่ได้ไหม ตกไหม เชียว นี่ โอเค ใช้งานได้จริง ใส่ของได้จริงนะคะ ดูมีข้างล่างคือแบบน่ารักไหม ลายดอกด้วย ดังนั้นอันนี้เราก็สามารถเอาไปใช้จริงใส่ไปโรงเรียนหรือว่าเวลาเราไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นนี้นะคะ หรือว่าไปห้างต่างๆ เราก็สามารถเอาไปใส่ได้โดยที่ไม่ต้องอายใครเลย เพราะว่าหน้าตาก็ออกมาน่ารักมากๆเลยเห็นไหม นี่ โอเค แล้วดูอันของอันนี้ดูสิ นี่ แต่อันนี้จะเป็นถุงใหญ่นิดนึงเพราะว่าเป็นเสื้อของครูก็อตนะคะ จะเป็นเสื้อตัวใหญ่แล้วก็ลายคือแบบน่ารักมาก นี่ก็ใส่ไปคู่กันได้เลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เด็กๆหรือเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ เราสามารถนำเสื้อเก่ามา DIY แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย ลดโลกร้อนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ให้ครูบีครูก็อตด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ดูซิว่าครูบีครูก็อตจะมาทำอะไรนะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะ เราลาไปก่อนเดี๋ยวไปเซเว่นซื้อของมากินดีกว่า เอากระเป๋าไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ